คนที่นั่งทำงานนานๆ หรือชอบนั่งไขว่ห้าง ระวัง คุณเสี่ยงกระดูกสันหลังคดได้ กระดูกสันหลังคด คือการเอียงตัวของกระดูกสันหลังไปด้านข้าง ร่วมกับการหมุนตัวของกระดูกสันหลัง โดยมีมุมคดของกระดูกสันหลัง โดยการวัดมุม Cobb Angle ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 10 องศา กระดูกสันหลังคดมักจะไม่มีอาการร้ายแรงต่อร่างกายอย่างเห็นได้ชัด แต่ส่วนใหญ่จะทำให้มีอาการปวดหลัง ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองมีกระดูกสันหลังคด ต้องสังเกตดังนี้ 1. แนวคดของหลังอยู่ด้านซ้ายหรือขวา 2. ระดับไหล่สองข้าง ระดับเชิงกรานสองข้าง เท่ากันหรือไม่ 3. ความนูนของสะบักไม่เท่ากัน 4. ตัวเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง 5. ทำการทดสอบ โดยยืนตรง ก้มตัวไปด้านหน้าให้หลังขนานกับพื้น จะสังเกตว่าความนูนของหลังไม่เท่ากัน แสดงว่ามีภาวะกระดูกสันหลังคด ลองมาดูกันดีกว่าว่าพฤติกรรมใดที่ทำให้มีความเสี่ยงกระดูกสันหลังคดได้ การนั่งนาน สำหรับวัยทำงาน การนั่งทำงานหน้าโต๊ะคอมติดต่อเป็นเวลานาน เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้กระดูกสันหลังคดได้ โดยหลายคนมีพฤติกรรมนั่งก้มคอ จ้องหน้าจอ ทำให้เกิดอาการคอยื่น ไหล่ห่อ กล้ามเนื้อบริเวณไหล่และหลังจะเกิดอาการเกร็ง เมื่อเกร็งติดต่อเป็นเวลานานจะเกิดอาการกระดูกสันหลังคด นอกจากกระดูกสันหลังคด ยังก่อให้เกิดอาการปวดหลัง ปวดไหล่ตามมา และอาจนำไปสู่โรคออฟฟิศซินโดรมได้ การนั่งไขว่ห้าง ถ้านั่งไขว่ห้างทำให้การถ่ายเทน้ำหนักไปที่ด้านใดด้านหนึ่ง จึงเกิดการเสียสมดุล ร่างกายจะมีการปรับเปลี่ยนการถ่ายเทน้ำหนัก จึงมีการเอียงตัวเข้ามาช่วยด้วย เมื่อเริ่มนั่งไปสักพักระยะเริ่มต้นจะเกิดกระดูกสันหลังคดแบบชั่วคราว แต่ถ้าหากไม่ปรับเปลี่ยนท่านั่งจะทำให้เกิดกระดูกสันหลังคดถาวรได้ การกึ่งนั่งกึ่งนอน บางคนคิดว่าเป็นท่านั่งที่สบาย แต่แท้จริงแล้วเป็นท่าที่ไม่ถูกต้อง เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ไม่สมดุล เกิดกระดูกสันหลังคดได้เช่นกัน การสะพายกระเป๋า ทั้งแบบสะพายสองข้างและสะพายข้างเดียว หากน้ำหนักกระเป๋ามีปริมาณมาก อาจทำให้กระดูกสันหลังโค้งงอไปตามน้ำหนักกระเป๋า สำหรับใครที่สะพายกระเป๋าหรือยกของหนักข้างเดียว ด้วยบ่าหรือไหล่ตลอดเวลา จะส่งผลให้กระดูกสันหลังเอียงได้
รู้อย่างนี้แล้วอย่ามองข้ามพฤติกรรมในชีวิตประจำวันอาจทำให้เกิดกระดูกสันหลังคดได้ค่ะ แต่เราก็สามารถป้องกันได้นะคะ เพียงปรับพฤติกรรมให้เป็นมิตรกับหลังมากขึ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ